คุณเคยตื่นกลางดึกขึ้นมาแล้วรู้สึกว่าต้องเดินไปห้องน้ำหรือไม่ แน่นอนว่าหลายคนคงเคยเจอกับปัญหานี้ โดยเฉพาะผู้สูงอายุที่มักต้องลุกขึ้นจากเตียงหลายครั้งในช่วงกลางคืนเพื่อไปห้องน้ำ การลุกจากเตียงในความมืด มักจะทำให้เกิดความรู้สึกอึดอัดและกลัวการลื่นล้ม โดยเฉพาะเมื่อพื้นบ้านเย็นและมืดสนิท การเดินไปห้องน้ำในขณะที่ไม่สามารถมองเห็นอะไรเป็นอุปสรรคที่อันตรายมากขึ้น เมื่อเราอายุมากขึ้น การลุกขึ้นกลางดึกไม่เพียงแค่เป็นเรื่องของความไม่สะดวกสบาย แต่มันยังสามารถทำให้เกิดอุบัติเหตุได้ง่ายขึ้น ตัวอย่างเช่น การลื่นล้มซึ่งเกิดขึ้นได้ประมาณ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ของผู้สูงอายุในช่วงชีวิต เมื่อเราอายุมากขึ้น ความสามารถในการควบคุมการเดินก็จะลดลง นอกจากนี้การตื่นขึ้นมาแล้ว ต้องไปห้องน้ำบ่อยครั้ง ยังส่งผลเสียต่อคุณภาพการนอนหลับ และในที่สุดจะทำให้สมองไม่สดใส ความเหนื่อยล้าสะสม และความจำเริ่มลดลง สิ่งเหล่านี้ไม่เพียงแต่จะทำให้เรารู้สึกไม่สบายตัวในขณะนั้น แต่ยังส่งผลเสียต่อสุขภาพในระยะยาวด้วย ปัญหานี้ไม่ได้เกิดขึ้นแค่ในประเทศไทย แต่ยังเป็นปัญหาที่พบได้ทั่วโลก โดยเฉพาะในกลุ่มผู้สูงอายุที่มีอายุ หกสิบ ปีขึ้นไป การตื่นกลางดึกเพื่อไปห้องน้ำมีผลกระทบต่อสุขภาพที่หลายคนมักไม่คาดคิด นอกจากจะทำให้การนอนหลับไม่ต่อเนื่องแล้ว ยังทำให้ร่างกายเสียพลังงานในช่วงเวลาที่ควรเป็นเวลาพักผ่อนที่สำคัญที่สุดของวัน หลายล้านคนทั่วโลกต่างเผชิญกับปัญหานี้ และไม่รู้ว่ามีวิธีไหนที่จะช่วยให้พวกเขาหลีกเลี่ยงความยุ่งยากเหล่านี้ได้ วิธีการที่สามารถช่วยลดปัญหานี้ได้จะมาในบทถัดไป ดังนั้นมาร่วมสำรวจวิธีการที่จะช่วยให้การนอนหลับของคุณมีคุณภาพมากขึ้น และลดการตื่นกลางดึก โดยไม่ต้องใช้ยา หรือวิธีที่อาจมีผลข้างเคียงที่ไม่ดีต่อสุขภาพ วันนี้ผมอยากชวนคุณลองตั้งคำถามใหม่ว่า การตื่นกลางดึกไปห้องน้ำบ่อยๆ เป็นสิ่งที่หลีกเลี่ยงไม่ได้สำหรับผู้สูงอายุจริงหรือไม่ แน่นอนว่าเมื่อเราอายุมากขึ้น ระบบต่างๆ ในร่างกายเริ่มทำงานช้าลง รวมทั้งระบบขับถ่ายที่ต้องการ การดูแลเป็นพิเศษ การตื่นหลายครั้งในคืนหนึ่งเพื่อไปห้องน้ำ ไม่ใช่แค่ทำให้เราอึดอัดในตอนกลางคืน แต่ยังส่งผลกระทบต่อสุขภาพในระยะยาวด้วย การลุกขึ้นจากเตียงในความมืด แล้วเดินไปห้องน้ำ อาจทำให้เรารู้สึกไม่สะดวกสบาย และยังเพิ่มความเสี่ยงในการลื่นล้มโดยไม่รู้ตัว จากข้อมูลที่มีอยู่พบว่า หกสิบเปอร์เซ็นต์ ของผู้สูงอายุเคยประสบอุบัติเหตุลื่นล้มในบ้าน และส่วนใหญ่เกิดจากการต้องเดินในความมืดระหว่างคืน การตื่นกลางดึกบ่อยๆ ยังทำให้การนอนหลับขาดช่วง ส่งผลให้สมองไม่ได้รับการพักผ่อนอย่างเต็มที่ ทำให้ความจำและสมาธิถดถอยได้ การที่ต้องตื่นมากกว่า สอง ครั้งในหนึ่งคืน ยังส่งผลให้ร่างกายสูญเสียพลังงาน และทำให้เกิดอาการเหนื่อยล้าในตอนเช้า ซึ่งจะทำให้ผู้สูงอายุรู้สึกเหมือนถูกทำลายทั้งวัน ดังนั้นเราควรตั้งคำถามว่าทำไมผู้สูงอายุถึงต้องทนกับปัญหานี้ไปตลอดชีวิต การใช้ยานอนหลับอาจช่วยให้หลับได้ดีขึ้นในบางครั้ง แต่การใช้ยานั้นไม่ใช่การแก้ปัญหาที่แท้จริง การดูแลสุขภาพที่ดีไม่ใช่การพึ่งพายา แต่เป็นการหาวิธีที่ธรรมชาติช่วยให้ร่างกายทำงานได้ดีขึ้น และหลีกเลี่ยงผลกระทบที่อาจเกิดขึ้นจากการใช้ยาเสมอมา ช่วยให้ผู้สูงอายุมีคุณภาพชีวิตดีขึ้น ไม่จำเป็นต้องพึ่งพายาหรือวิธีการที่มีผลข้างเคียง ทุกวันนี้มีวิธีการธรรมชาติที่สามารถช่วยให้การนอนหลับดีขึ้น โดยไม่ต้องพึ่งยา สิ่งแรกที่เราสามารถทำได้คือการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมการกิน โดยเฉพาะการเลือกอาหารที่ดีต่อสุขภาพ เช่น การรับประทานอาหารที่มีสารอาหารครบถ้วนและสมดุล เช่น โปรตีนจากแหล่งที่ดี ผักและผลไม้ที่มีวิตามินและแร่ธาตุสูง เช่น กล้วย ซึ่งมีโพแทสเซียมและแมกนีเซียม ที่ช่วยให้กล้ามเนื้อผ่อนคลาย และทำให้การนอนหลับดีขึ้น การควบคุมโซเดียมในอาหารก็เป็นสิ่งสำคัญ เนื่องจากโซเดียมสูงอาจทำให้การนอนหลับไม่สนิท และทำให้ร่างกายต้องตื่นขึ้นบ่อยๆ กลางดึก การออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอก็เป็นอีกหนึ่งปัจจัยที่สำคัญที่ช่วยปรับปรุงคุณภาพ การนอน การเดิน หรือการทำโยคะ ช่วยเสริมสร้างความแข็งแรงของร่างกาย และทำให้ร่างกายพร้อมสำหรับการนอนหลับที่ดีขึ้น เมื่อร่างกายได้ออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอ ระบบต่างๆ ของร่างกายจะทำงานได้ดีขึ้น และช่วยลดการตื่นกลางดึก นอกจากนี้ยังช่วยลดความเครียดและความวิตกกังวลที่เป็นสาเหตุหนึ่งของการนอนไม่หลับ สิ่งที่สำคัญที่สุดคือการลดการใช้ยา และหันไปใช้วิธีการธรรมชาติที่ช่วยปรับสมดุลให้ร่างกายทำงานได้ดีขึ้นจากภายใน เช่น การรับประทานอาหารที่เหมาะสมและการออกกำลังกาย การปรับเปลี่ยนพฤติกรรมเหล่านี้จะช่วยให้การนอนหลับของผู้สูงอายุมีคุณภาพดีขึ้น ลดความเสี่ยงและเพิ่มความแข็งแรงจากภายใน เสมอมาช่วยให้ผู้สูงอายุมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น โดยไม่จำเป็นต้องพึ่งพายา หรือวิธีที่มีผลข้างเคียง การดูแลสุขภาพที่ดีไม่ใช่แค่การใช้ยา แต่ยังสามารถทำได้ด้วยวิธีธรรมชาติที่ช่วยปรับปรุงสุขภาพโดยรวมได้อย่างมีประสิทธิภาพ หนึ่งในวิธีที่สำคัญคือการดูแลการกินให้สมดุล โดยการเลือกอาหารที่มีสารอาหารครบถ้วน เช่น โปรตีนจากเนื้อสัตว์ที่มีไขมันต่ำ และแหล่งโปรตีนจากพืช เช่น ถั่วต่างๆ การรับประทานผักและผลไม้สดที่อุดมไปด้วยวิตามินและแร่ธาตุ โดยเฉพาะผลไม้ที่มีโพแทสเซียมและแมกนีเซียม ที่ช่วยให้กล้ามเนื้อผ่อนคลายและลดอาการตึงเครียด ซึ่งเป็นหนึ่งในสาเหตุที่ทำให้การนอนหลับไม่ลึกและต้องตื่นกลางดึกบ่อยๆ การควบคุมโซเดียมในอาหารก็มีความสำคัญ เพราะการรับประทานอาหารที่มีโซเดียมสูงจะทำให้เกิดการกักเก็บน้ำในร่างกาย ส่งผลให้ต้องตื่นกลางดึกบ่อยๆ การออกกำลังกายเป็นประจำก็มีผลดีต่อการนอนหลับ เพราะการเคลื่อนไหวร่างกายอย่างสม่ำเสมอ ช่วยเสริมสร้างความแข็งแรงของร่างกาย และช่วยให้ร่างกายสามารถปรับตัวในการนอนหลับได้ดีขึ้น เช่น การเดินเร็ว หรือทำโยคะ จะช่วยเพิ่มการไหลเวียนเลือดและลดความเครียด ซึ่งเป็นปัจจัยสำคัญที่ทำให้การนอนหลับมีคุณภาพ นอกจากนี้ การพักผ่อนอย่างมีคุณภาพยังช่วยปรับสมดุลของฮอร์โมนในร่างกาย เช่น การลดระดับคอร์ติซอล ซึ่งเป็นฮอร์โมนความเครียด การลดการใช้ยานอนหลับและหันไปใช้วิธีธรรมชาติ สามารถช่วยให้การนอนหลับดีขึ้นได้จริง และยังช่วยเพิ่มความแข็งแรงจากภายใน ซึ่งเป็นวิธีที่ดีที่สุดในการดูแลสุขภาพในระยะยาว เสมอมาช่วยให้ผู้สูงอายุมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น โดยไม่จำเป็นต้องพึ่งพายา หรือวิธีที่มีผลข้างเคียง การดูแลสุขภาพที่ดีไม่ใช่แค่การใช้ยา แต่ยังสามารถทำได้ด้วยวิธีธรรมชาติที่ช่วยปรับปรุงสุขภาพโดยรวมได้อย่างมีประสิทธิภาพ หนึ่งในวิธีที่สำคัญคือการดูแลการกินให้สมดุล โดยการเลือกอาหารที่มีสารอาหารครบถ้วน เช่น โปรตีนจากเนื้อสัตว์ที่มีไขมันต่ำและแหล่งโปรตีนจากพืช เช่น ถั่วต่างๆ การรับประทานผักและผลไม้สดที่อุดมไปด้วยวิตามินและแร่ธาตุ โดยเฉพาะผลไม้ที่มีโพแทสเซียมและแมกนีเซียม ที่ช่วยให้กล้ามเนื้อผ่อนคลาย และลดอาการตึงเครียด ซึ่งเป็นหนึ่งในสาเหตุที่ทำให้การนอนหลับไม่ลึกและต้องตื่นกลางดึกบ่อยๆ การควบคุมโซเดียมในอาหารก็มีความสำคัญ เพราะการรับประทานอาหารที่มีโซเดียมสูง จะทำให้เกิดการกักเก็บน้ำในร่างกาย ส่งผลให้ต้องตื่นกลางดึกบ่อยๆ การออกกำลังกายเป็นประจำก็มีผลดีต่อการนอนหลับ เพราะการเคลื่อนไหวร่างกายอย่างสม่ำเสมอ ช่วยเสริมสร้างความแข็งแรงของร่างกาย และช่วยให้ร่างกายสามารถปรับตัวในการนอนหลับได้ดีขึ้น เช่น การเดินเร็วหรือทำโยคะ จะช่วยเพิ่มการไหลเวียนเลือดและลดความเครียด ซึ่งเป็นปัจจัยสำคัญที่ทำให้การนอนหลับมีคุณภาพ นอกจากนี้การพักผ่อนอย่างมีคุณภาพยังช่วยปรับสมดุลของฮอร์โมนในร่างกาย เช่นการลดระดับคอร์ติซอล ซึ่งเป็นฮอร์โมนความเครียด การลดการใช้ยานอนหลับและหันไปใช้วิธีธรรมชาติ สามารถช่วยให้การนอนหลับดีขึ้นได้จริง และยังช่วยเพิ่มความแข็งแรงจากภายใน ซึ่งเป็นวิธีที่ดีที่สุดในการดูแลสุขภาพในระยะยาว การปราสาวะตอนกลางคืนจึงไม่ใช่เรื่องน่ารำคาญธรรมดา แต่เป็นปัญหาที่เกิดจากการเปลี่ยนแปลงทางสรีรวิทยาที่เกี่ยวข้องกับวัยที่เพิ่มขึ้น เมื่ออายุมากขึ้น ฟังก์ชันของไตและกระเพาะปัสสาวะจะค่อยๆลดประสิทธิภาพลง ซึ่งเป็นสาเหตุหลักที่ทำให้ผู้สูงอายุหลายคนต้องลุกขึ้นจากเตียงในช่วงกลางดึกเพื่อไปห้องน้ำ เมื่อเราอายุมากขึ้น การทำงานของไตในการกรองของเหลวจากเลือดจะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป การกรองน้ำและของเสียจากเลือดในผู้สูงอายุจะช้าลง ซึ่งทำให้ของเหลวสะสมอยู่ที่ขาและเท้า หากนั่งหรือนานๆ โดยเฉพาะในกรณีที่มีปัญหาสุขภาพ เช่น ความดันโลหิตสูง หรือเบาหวาน ที่ทำให้ไตทำงานหนักขึ้น การสะสมของเหลวเหล่านี้จะส่งผลเมื่อผู้สูงอายุไปนอนในช่วงกลางคืน เมื่อร่างกายเริ่มนอนราบของเหลวที่สะสมในขา จะถูกดึงกลับเข้าสู่กระแสเลือด และกระเพาะปัสสาวะจะเริ่มทำงานมากขึ้นในการขับของเหลวออก ซึ่งเป็นสาเหตุที่ทำให้ต้องตื่นขึ้นมาหลายครั้งในช่วงกลางคืน นอกจากนี้ยังมีการเปลี่ยนแปลงในระบบฮอร์โมนที่สำคัญในผู้สูงอายุที่ส่งผลต่อการนอนหลับ ระดับของฮอร์โมนเมลาโทนิน ซึ่งช่วยให้การนอนหลับดีและยาวนานจะลดลงเมื่ออายุเพิ่มขึ้น ทำให้การนอนหลับไม่ลึกและขาดช่วง ส่วนฮอร์โมนคอร์ติซอลที่เกี่ยวข้องกับความเครียดจะเพิ่มสูงขึ้น ทำให้สมองตื่นตัวและการนอนหลับขัดจังหวะได้ง่ายขึ้น การเพิ่มขึ้นของฮอร์โมนคอร์ติซอลยังทำให้เกิดอาการเครียดและวิตกกังวลในผู้สูงอายุ ซึ่งอาจทำให้การนอนหลับแย่ลง รวมถึงอาการตื่นบ่อยในตอนกลางคืน การเสื่อมของระบบประสาทในผู้สูงอายุยังทำให้การควบคุมการทำงานของอวัยวะต่างๆลดลง ทำให้กระเพาะปัสสาวะทำงานไม่เต็มที่ และเพิ่มความถี่ในการต้องตื่นไปห้องน้ำกลางดึก ดังนั้นสาเหตุทั้งหมดนี้ทั้งจากการสะสมของเหลวในร่างกาย การเปลี่ยนแปลงของฮอร์โมน และความเสื่อมของระบบประสาท ทำให้ผู้สูงอายุหลายคนต้องตื่นขึ้นในเวลากลางคืนบ่อยๆ และเป็นสาเหตุที่ทำให้กระเพาะปัสสาวะเติมตัวและปลุกคุณให้ตื่นกลางดึก คำตอบทั้งหมดอยู่ในส่วนถัดไป และมันอาจเป็นจุดเริ่มต้นที่คุณไม่เคยคิดถึงมาก่อนสำหรับหลายคน การตื่นกลางดึกเพื่อไปห้องน้ำกลายเป็นปัญหาที่เกิดขึ้นบ่อยครั้ง และมันสามารถรบกวนคุณภาพการนอนหลับได้อย่างมาก ซึ่งเป็นปัญหาที่ส่งผลต่อสุขภาพในระยะยาว แต่ในวันนี้ผมจะมาแนะนำวิธีการง่ายๆที่คุณสามารถทำได้ในทุกคืน เพื่อปรับปรุงการนอนหลับของคุณ โดยไม่ต้องพึ่งยานอนหลับที่อาจมีผลข้างเคียงหรือวิธีการซับซ้อนใดๆ นั่นคือการใช้กล้วย กล้วยเป็นผลไม้ที่มีคุณประโยชน์มากมายที่หลายคนอาจไม่เคยรู้ว่ามันสามารถช่วยปรับปรุงการนอนหลับได้อย่างมีประสิทธิภาพ กล้วยอุดมไปด้วยสารอาหารที่สำคัญ เช่น ทริปโตเฟน ซึ่งเป็นกรดอะมิโนที่จำเป็นที่ร่างกายไม่สามารถสร้างขึ้นเองได้ ทริปโตเฟนจะถูกแปลงเป็นเซโรโทนินและเมลาโทนินในร่างกาย ซึ่งทั้งสองฮอร์โมนนี้มีบทบาทสำคัญในการทำให้สมองผ่อนคลายและส่งเสริมการนอนหลับที่ลึกและต่อเนื่อง เมื่อสมองผ่อนคลายลงและระดับเมลาโทนินสูงขึ้น คุณจะสามารถหลับลึกขึ้นและไม่ตื่นกลางดึกบ่อยๆ กล้วยยังมีโพแทสเซียม ซึ่งมีบทบาทสำคัญในการช่วยให้กล้ามเนื้อผ่อนคลาย การที่กล้ามเนื้อผ่อนคลายจะทำให้คุณหลับได้ต่อเนื่อง โดยไม่รู้สึกตึงเครียดหรือปวดหลังจากตื่นขึ้นในตอนกลางคืน หากร่างกายไม่ได้รับความเครียดหรือความไม่สบายตัวในขณะนอน การนอนหลับก็จะมีคุณภาพสูงขึ้น และทำให้การตื่นกลางดึกเพื่อลุกไปห้องน้ำลดลง กล้วยยังมีแมกนีเซียม ซึ่งช่วยปรับสมดุลของระบบประสาทในร่างกาย และช่วยลดความเครียดที่อาจเกิดขึ้นจากปัญหาการนอนหลับเมื่อความเครียดลดลง ระบบประสาทจะไม่ตื่นตัวบ่อยๆในระหว่างการนอน ทำให้สมองสามารถหลับได้อย่างลึก และไม่ถูกปลุกขึ้นจากความวิตกกังวล การนอนหลับที่ดีและไม่สะดุดเป็นสิ่งที่ทุกคนต้องการเพื่อการพักผ่อนที่แท้จริง กล้วยจึงเป็นทางเลือกที่ดีในการช่วยให้การนอนหลับมีคุณภาพมากขึ้น เมื่อทานกล้วยก่อนนอนเพียงแค่ หกสิบ ถึง เก้าสิบ นาทีจะช่วยให้คุณหลับได้ลึกขึ้น และไม่ต้องตื่นกลางดึก บ่อยๆ การทานกล้วยก่อนนอนยังเป็นวิธีการที่สะดวกและประหยัด เพราะกล้วยสามารถหาซื้อได้ง่ายในตลาดท้องถิ่น และเป็นผลไม้ที่หาได้ทั่วไป อีกทั้งยังมีรสชาติอร่อยและทำให้รู้สึกสดชื่น การใช้กล้วยเพื่อปรับปรุงการนอนหลับสามารถทำได้ทุกคืน และคุณอาจเปิดผ่านมันทุกวันในครัวของตัวเอง ทริปโตเฟนกรดอะมิโนจำเป็นที่ร่างกายไม่สามารถผลิตขึ้นเองได้ และต้องได้รับจากอาหารที่เรากิน ทริปโตเฟนมีบทบาทสำคัญในการช่วยให้ร่างกายผลิตเซโรโทนินและเมลาโทนิน ซึ่งเป็นฮอร์โมนที่ช่วยควบคุมการนอนหลับ เซโรโทนินช่วยให้จิตใจสงบและผ่อนคลาย ขณะที่เมลาโทนินช่วยส่งสัญญาณให้ร่างกายเตรียมตัวสำหรับการพักผ่อนในตอนกลางคืน การทานอาหารที่อุดมไปด้วยทริปโตเฟน เช่น กล้วย จึงช่วยให้ร่างกายผ่อนคลายและทำให้การนอนหลับลึกขึ้นอย่างเป็นธรรมชาติ นอกจากทริปโตเฟนแล้ว กล้วยยังมีโพแทสเซียม ซึ่งเป็นแร่ธาตุที่ช่วยในการรักษาสมดุลของน้ำและสารละลายในร่างกาย โพแทสเซียมช่วยลดการสะสมของของเหลวในร่างกาย ที่อาจทำให้เกิดอาการบวม และทำให้การนอนหลับไม่สะดวก นอกจากนี้ยังช่วยให้กล้ามเนื้อผ่อนคลาย ลดอาการเกร็งที่อาจเกิดขึ้นในขณะนอนหลับ อีกทั้งกล้วยยังมีแมกนีเซียม ซึ่งมีบทบาทในการเสริมสร้างการทำงานของระบบประสาทและการผ่อนคลายของร่างกาย แมกนีเซียมช่วยลดระดับความเครียด และช่วยให้สมองทำงานได้ดีขึ้น ในระหว่างการนอนหลับ การทานกล้วยก่อนนอน จะช่วยให้ร่างกายได้รับสารอาหารเหล่านี้ และทำให้การนอนหลับดีขึ้น โดยเฉพาะเมื่อทานกล้วยสุกหนึ่งลูก ก่อนเข้านอน หกสิบถึงเก้าสิบ นาที การทานกล้วยแบบนี้จะช่วยให้ร่างกายสามารถดูดซึมทริปโตเฟนได้เต็มที่ ทำให้การนอนหลับลึกขึ้นและไม่ตื่นบ่อยๆ กล้วยจึงเป็นวิธีที่ง่ายและมีประสิทธิภาพในการปรับปรุงคุณภาพการนอนหลับโดยไม่ต้องพึ่งยาแต่อย่างใด การทานกล้วยเพื่อช่วยในการนอนหลับเป็นวิธีธรรมชาติที่คุณสามารถทำได้ทุกวัน เพื่อให้การนอนหลับของคุณดีขึ้นอย่างยั่งยืน ขั้นตอนที่ หนึ่ง คือการเลือกกล้วยให้ถูกต้อง กล้วยที่ใช้ในการทำชาเพื่อช่วยในการนอนหลับควรเลือกกล้วยที่สุกกำลังดี เปลือกต้องเป็นสีเหลือง และมีจุดสีน้ำตาลเล็กน้อย เพราะกล้วยสุกในระดับนี้จะมีสารอาหารที่เหมาะสมที่สุด และง่ายต่อการดูดซึมของร่างกาย หากกล้วยยังไม่สุกเต็มที่จะย่อยยากและไม่สามารถให้ผลดีต่อการนอนหลับได้ กล้วยที่สุกเกินไปก็จะมีน้ำตาลสูง ซึ่งอาจทำให้ระดับน้ำตาลในเลือดพุ่งสูงขึ้น จึงไม่ควรเลือกกล้วยที่สุกมากเกินไป การเลือกกล้วยที่มีคุณภาพเป็นสิ่งสำคัญเพื่อให้ได้ประโยชน์เต็มที่ ขั้นตอนที่สอง คือการล้างและทำความสะอาดกล้วย ใช้แปรงขนนุ่มๆ ล้างกล้วยทั้งลูกใต้การไหลของน้ำเย็น เพื่อล้างสิ่งสกปรกและสารตกค้าง จากสารเคมีที่อาจติดอยู่บนเปลือก หลังจากล้างเสร็จให้ตัดส่วนหัวและส่วนท้ายออก เพื่อกำจัดส่วนที่แข็ง และอาจมีสิ่งสกปรกตกค้างได้ จากนั้นหั่นกล้วยเป็นชิ้นใหญ่ สองถึงสาม ชิ้น ขึ้นอยู่กับขนาดของกล้วย โดยยังคงเปลือกไว้ เพื่อให้ได้สารอาหารอย่างเต็มที่จากเปลือกกล้วย ขั้นตอนที่ สาม คือการต้มชา กล้วยที่หั่นแล้วใส่ลงในหม้อ เติมน้ำประมาณ สามร้อยห้าสิบ ถึง สี่ร้อย มิลลิลิตร ตั้งไฟกลางจนกว่าน้ำจะเดือด จากนั้นลดไฟลงให้เหลือไฟอ่อนๆ เพื่อให้น้ำเดือดเบาๆ และกล้วยปล่อยสารอาหารออกมา ระหว่างต้มจะสังเกตได้ว่า น้ำเริ่มเปลี่ยนเป็นสีทอง และมีกลิ่นหอมหวานจากกล้วย ซึ่งเป็นสัญญาณว่าได้สารอาหารที่ดีออกมาแล้ว ให้น้ำต้มกล้วยเดือดประมาณ สิบถึงสิบห้า นาที ขั้นตอนที่สี่ คือการกรองชา เมื่อกล้วยต้มเสร็จแล้ว ใช้กระชอนกรอง เอาน้ำออกจากชิ้นกล้วย แล้วเทน้ำที่ได้ลงในถ้วย เติมผงอบเชยประมาณเศษหนึ่งส่วน สี่ ช้อนชา เนื่องจากอบเชยช่วยในการควบคุมระดับน้ำตาลในเลือด และเพิ่มประสิทธิภาพของการนอนหลับขั้นตอนที่ห้า คือการดื่มชา ควรดื่มชาในช่วง หกสิบถึงเก้าสิบ นาทีก่อนเข้านอน เพราะช่วงเวลานี้ร่างกายสามารถดูดซึมสารอาหารจากกล้วยและอบเชยได้ดีที่สุด การดื่มชานี้จะช่วยให้การนอนหลับลึกและต่อเนื่องมากขึ้น และทำให้การตื่นกลางดึกลดลงอย่างเห็นได้ชัด การทำชากล้วยเป็นวิธีง่ายๆที่สามารถช่วยให้การนอนหลับดีขึ้น และไม่ต้องใช้สารเคมีหรือยานอนหลับ การดื่มชาในเวลาที่เหมาะสม และตามขั้นตอนที่ถูกต้อง จะช่วยให้คุณได้รับประโยชน์จากกล้วยอย่างเต็มที่ และทำให้การนอนหลับของคุณมีคุณภาพดียิ่งขึ้น กดติดตามเพื่อไม่พลาดเคล็ดลับสุขภาพที่เรียบง่าย